สวัสดีครับเพื่อนๆสวนลุงแอดนะครับอินทผลัม เนื้อเยื่อบาฮี ที่สวนนี้ก็ ผมได้ปลูกไว้อินทผลัมไว้สัก เกือบเกือบยี่สิบต้น นะ เป็นอินทผลัมกินสด ปีนี้เพี้ยแป้ง เข้ามา เกาะเข้ามากัดกินเข้ามาอยู่มาทำรังอยู่ใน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 ช่อในจั่นนี้ เยอะมากเลยครับทั้งกินทั้งถ่าย ครับลุงแอปเลือกใช้ น้ำส้มควันไม้นะฮะน้ำส้มควันไม้กับน้ำยาซันไล ลองดูครับก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันก็คิดว่าน้ำส้มควันไม้ก็น่าจะ มีประสิทธิภาพในการไล่พวกเพลี้ยพวกแมลงนี้ แล้วก็ซันไลก็เป็นการชำระล้างลูกคาบเนี่ย ดูฮะ เพื่อนๆดูครับมันเข้ามา นี่ขนาด คือ คลุมผ้าแล้วนะตะข่ายตะข่ายอาจจะ ห่างเกินไปสักนิดนึงไม่ค่อย work เท่าไหร่ เนี่ยคลุมผ้าไว้ นี่เกิดเชื้อราเห็นไหมฮะ พอเราปล่อยนานๆเนี่ยมันก็ทั้งเชื้อราทั้งดูดิ นี่ครับ นี่เพี้ยแป้ง มันมาเกาะบนลูกแล้วมันก็ถ่าย ก็เดี๋ยวเรามาล้างกัน แล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดต ว่าได้ผล ดีอย่างไรก็อัปเดตให้เพื่อนๆดูกันอีกทีเนาะ นี่ฮะทำรังเลย ทั้งไข่ทั้งขี้ คือเราทำเกษตร ไร้สารเคมีเราก็ต้องหาวิธี ที่จะ ทำไงให้ปลอดภัยกับผู้บริโภคมากที่สุด เดี๋ยวผมจะคงต้อง ต้องหยุดถ่ายทำแค่นี้นะครับเพราะว่าไม่มีขาตั้งกล้อง นะฮะ